เดี๋ยวเอาหน้าขึ้น เอาหน้าขึ้นค่อยล็อก อ่ะ เอารู้จักกับปุ่มมันก็ได้
ค่ะ
ขั้นแรกเสียบปลั๊กเสียบลม ให้มีลมก่อนเนาะ แล้วก็เปิดอีมือนะครับ แล้วก็ power ทุกครั้งต้องเปิด ถ้าเกิดไม่เปิดมันก็กดไม่ได้ ปุ่มไหนก็กดไม่ได้ ถ้าเกิด power <coughs> กด power ให้ปุ่มสีแดงไฟสีแดงนั่นขึ้นครับ แล้วเนี่ยถ้ากดปุ่มไหนก็ขึ้น ปุ่มไหนก็ on อ่ะ ปุ่มที่สองที่ใช้จริงๆ traction เปิด power 100 PVC เสร็จ ต้องกด traction ให้มันดังก่อนนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็จะเป็น auto เลยครับ จะเดิน auto เลย จะหยุดก็กดตัวเอง Manual เอาไว้สำหรับ jog เอาไว้สำหรับตั้งเครื่องครับ กดมันก็ตามจังหวะมือเรา เรากดมันก็ติด เราปล่อยมันก็ดับ แล้วก็ feeding เป็นแปลง ความเร็วปรับที่หน้าเครื่องได้เลย ปิดได้สองจุด ปิดจุดนี้ก็ได้ จุดนี้ก็ได้ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไร
แล้วเอามาทำไมคะ
เอาไว้ spare เฉยๆครับ
อ๋อ
สำหรับปุ่มนี้พังใช่ไหม เราโยกจากปุ่มนี้มาใช้แทนได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิซีล เปิดได้เลย
ค่าอุณหภูมิปกติที่ใช้ซีล
มันต้องดูที่ PVC กับฟอยล์ครับ บางที PVC กับฟอยล์หนาไม่เท่ากันน่ะ มันก็จะใช้ความร้อนเยอะกว่า หรือน้อยกว่า อยู่ที่กาวด้วย อันเนี้ย PV เป็นอุณหภูมิที่มันจับได้นะครับ อุณหภูมิจริงอะ SV เป็นอุณหภูมิที่เราอยากได้ เราอยากได้ 140 เราก็ตั้งไปเลย หรือเราอยากเปลี่ยน เรากดเซตให้มันกระพริบแบบนี้ครับ แล้วขึ้นลงได้เลย เราจะเอาเท่าไหร่ พอเราได้แล้วเราก็เซต เหมือนสองตัวเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นของขึ้นหลุม แต่ประมาณเนี้ยใช้ขึ้นหลุม 110 115 ประมาณนี้ ไม่เกิน 120
ไม่เกิน 120
ใช่ครับ เกิน 120 มันจะขาด
มันร้อนเกินไปอะค่ะ
ใช่ครับ ประมาณนี้ ความเร็วก็ปรับขึ้นลงได้เลยครับ ไม่ต้องไปกดอะไรนะ พวกเซตพวกอันนี้ครับ
น้ำมัน
stop กดขึ้นลงได้เลย เพิ่มลดได้เลยครับ เดี๋ยวผมสอนตั้งแต่ 100 เลย